ตอนนี้เรารู้จักกับผ้ายีนทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับทรงของกางเกงยีนดีกว่านะครับเพื่อนๆ ทรงของกางเกงยีนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนเนี่ยเลือกซื้อกางเกงยีนเพราะทรงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ทรงที่สวยและเหมาะกับเราเนี่ยนะครับ เราสามารถอยู่กับยีนตัวนั้นได้นานๆเลย แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทรงที่เล็กที่สุดก่อนเลยนะครับ ทรงที่เล็กที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่าทรง skinny นะครับเพื่อนๆ ทรง skinny เนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงที่รัดทั้งขาเลยนะครับ รัดตั้งแต่น่องรัดไปถึงปลายขาเลยนะครับปกติแล้วยีนทรงเนี้ยนะครับจะใส่ส่วนผสมของผ้ายืดไว้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยสวมใส่ได้สบายนะครับทรงนี้จะทำให้เรามีรูปร่างผอมเพรียวนะครับอันนี้ก็เป็นทรงหนึ่งที่เคยได้รับความนิยมมากในอดีต หลังจากนั้นเนี่ยเราขยับกันขึ้นมาอีกทรงหนึ่งอีกทรงหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นทรงที่หลวมขึ้นมานิดหนึ่งเขาเรียกว่าทรง slim นะครับทรง slim เนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงที่รัดน้อยกว่าทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าคือลักษณะของทรง slim เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเข้ารูปแต่พอเวลาเราใส่เนี่ยมันยังมันยังเห็นว่าเออมันจะมีการคลายของตัวขาออกมานะครับแล้วก็ทำให้รูปร่างเราค่อนข้างดีนะครับทรงนี้ก็จะเป็นทรง slim พอถัดมาจากตรงนี้มันจะแยกไปสองทางเพื่อนๆมันจะแยกไปทางหนึ่งเรียกว่าทรง taper นะทรง taper เนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงที่ตรงเอวเนี่ยมันจะหลวมปกติ แต่ตรงปลายขาเนี่ยมันจะลู่ลงมานะครับจนถึงตรงช่วงปลายขามันก็จะค่อนข้างเล็กนะครับทรงนี้จะเป็นทรง taper ทรงนี้มันสำหรับคนที่ชอบใส่สบายๆแต่ว่าเหมือนกับเขาอยากให้รูปร่างของเขาค่อนข้างที่กระชับนิดหนึ่งดังนั้นก็คือตรงปลายขามันเลยลู่ลงมาเวลาใส่มันก็จะดูเข้ารูปนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะแตกต่างจากทรง straight นะครับทรงถัดไปนะครับแน่นอนครับทรงนี้คือทรง straight นะครับทรง straight เนี่ยนะครับเป็นทรงที่คลาสสิกที่สุดแล้วนะเป็นทรงที่เป็นต้นแบบของโมเดล Levi's ห้าศูนย์หนึ่งนะครับปกติปลายขาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงแปดจุดห้า นะครับทรงนี้ก็ถือว่าเป็นทรงที่ balance นะครับก็คือมันหลวมกำลังดีนะครับแล้วตรงปลายขาของเขาเนี่ยก็คือจะตรงลงมาเลยนะครับเป็นทรงตรงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะขยับขึ้นไปนะครับเป็นทรงที่เริ่มหลวมขึ้นมามันจะเป็นทรงที่ชื่อว่า relax นะครับมันก็จะเป็นทรงที่คล้ายๆ straight แหละแต่ว่ามันจะใหญ่กว่า straight ทั้งหมดเลยนะครับมันจะเป็นทรงที่ใส่สบายแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเออเวลาเราใส่ทำกิจกรรมทำกิจวัตรประจำวันอะไรเงี้ยเออใส่แล้วมันก็จะไม่รบกวนเราอ่ะมันก็จะแบบชิลๆหน่อยสำหรับทรงนี้นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกทรงหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าทรง loose เพื่อนๆทรง loose เนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงที่ใหญ่กว่าทรง relax นะครับมันจะหลวมไปหมดเลยนะครับตรงปลายขาตรงอะไรแต่ว่าตรงช่วงเอวเขาเนี่ยเขาจะเก็บไว้นิดนึงให้มันพอกระชับกระชับให้เราใส่แล้วแบบค่อนข้างที่จะแบบว่ากางเกงมันจะไม่หลุดจากก้นของเราอะนะประมาณนั้นอันนี้ก็คือทรง loose นะครับหลังจากนั้นเราจะขยับไปทรงที่ extreme กว่านั้นนั่นก็คือทรงที่กำลังฮิตเลยนะตอนนี้นะก็คือทรง baggy นะครับทรง baggy เนี่ยมันจะเป็นทรงที่หลวมทุกอย่างเลยนะครับแล้วปลายขามันก็กองด้วยนะเวลาใส่เนี่ยมันก็คือจะเป็นแนวฮิปฮอปฮิปฮอปเด็กสเก็ตบอร์ดเลยซึ่งตอนนี้ แฟชั่นของกลุ่มนี้มันกำลังจะกลับเข้ามานะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นทรงที่น่าสนใจมากแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นทรงในดวงใจของผมนะครับจะเป็นทรงที่แตกต่างจากทุกๆทรงที่ผมพูดมานะครับนั่นก็คือทรง boot cut นะครับเพื่อนๆทรง boot cut เนี่ยนะครับมันจะเป็นทรงที่พอดีเอวนะครับแล้วก็รัดตรงประมาณน่องนิดนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยปลายขาเขาจะถูกบานออกนะครับสาเหตุที่ปลายขาเขาบานออกเนี่ยเนื่องจากว่าเขาต้องการจะทำให้พวกคาวบอยหรือพวกคนที่ใช้งานเนี่ยสามารถสวมบูทใส่ได้ง่ายนะครับทรงนี้ถือว่ามี character มากๆนะครับก็เหมาะกับพวกคาวบอยหรือฮิปปี้อะไรเงี้ยใส่แล้วก็ถือว่ามันก็จะมีบุคลิกที่แตกต่างจากคนอื่นนิดนึงนะครับซึ่งทรงนี้ก็เป็นทรงหนึ่งที่กำลังกลับมาเหมือนกันในช่วงนี้นะครับผมก็สำหรับทุกๆทรงนะครับผมมองว่านะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราใส่ทรงไหนแล้วรู้สึกมั่นใจนะครับถ้าเราชอบทรงไหนนะครับหรือมีทรงไหนในดวงใจนะครับเพื่อนๆก็แชร์กันมาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
Eakko.